สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fortune Payakorn ไว้จะมาพยากรณ์นะครับของคนราศี พิจิกและลัคนาพิจิกสามารถฟังได้ทั้ง2รูปแบบครับ คลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์ไพ่โหรานะครับเป็นลักษณะของเป็นไพ่ที่เกี่ยวกับเรื่องของโหราศาสตร์นะครับ จะเป็นรูปลักษณะแบบนี้ เพราะเราทำเกี่ยวกับเรื่องของโหราศาสตร์เนาะเราก็จะทำไพ่แบบนี้มาคือหมายถึงว่าเอามาทำนายนะครับก็มีขายอยู่ในท้องตลาดนะครับทีนี้ด้วยการที่ ผมจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับให้ ในแต่ละเดือนนะครับก็จะมีแบบโหราศาสตร์ปกติด้วยนะครับยังไม่เลิกทำนะแต่ก็จะเพิ่มนะครับด้วยของไพ่พยากรณ์เข้ามาเพิ่มเติมเพราะพยากรณ์เนี่ยมีความหมายที่ดีในเรื่องของการตอบคำถามที่ง่ายขึ้นเพราะเนื่องจากว่าถ้าเป็นในทางโหราศาสตร์ไทยเนี่ยจะใช้เยอะครับหมายถึงว่าภพเรือนเกณฑ์ ดูของดวงดาวมีนวางมีตรียางมีนู่นนี่นั่นมันลำบากครับมีเลิกเนี่ยครับแต่ว่าในโหราศาสตร์บัตร ไพ่นะครับ ไอ้พวกการ์ดเนี่ยพวกเนี้ยก็จะสามารถ ง่ายนะครับตอบคำถามได้ง่ายขึ้นนะครับบางคำถามมันถามยาก เขาเรียกว่าตอบยากนะครับอย่างเช่นถามว่า เราจะ มีคู่เป็นลักษณะอย่างไรอย่างเงี้ยครับพอเปิดมาปุ๊บนี่ศุกร์ราหูคือ เป็นคนลุ่มหลงคู่เป็นคนลุ่มหลงคู่เป็นคน มักเป็นคนชอบสวยชอบงามนะครับหมายถึงคือศุกร์หมายถึงความสวยงามแต่ดาวราหูแปลว่ายึดติดความสวยความหล่อนะครับแล้วก็คือหน้าตาดีไม่หน้าตาดีไม่รู้แหละรู้แต่ว่าเป็นคนชอบความสวยงามนะครับแล้วก็เป็นคนที่ยึดติดกับ อุดมการณ์เรื่องของความรักแต่ว่า มันไม่ได้จะเป็น เรื่องที่ดีและอีกอย่างหนึ่งอาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของเจ้าชู้ด้วยก็ได้เพราะดาวศุกร์เนี่ยหมายถึงความรักอยู่แล้วแต่ดาวราหูคือการปิดบังคือไม่ได้หมายถึงว่าเจ้าชู้แต่หมายถึงว่าอาจจะมีมือที่3เข้ามาแทรกอย่างเงี้ยครับ นี่แหละก็คือตอบได้ง่ายมากนะครับแต่ถ้าเป็นอันนั้นจะต้องมีการโยกถ้าเป็นโหราศาสตร์ไทยจะต้องมีการโยกเกณฑ์นู่นนี่นั่นวุ่นวายเนาะอะไรประมาณนี้ครับโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันเลยนะครับด้วย คลิปนี้จะทำ เกี่ยวกับเรื่องของการงานการเงินความรักก่อนนะครับอย่างอื่นค่อยว่ากันนะครับในอนาคตเพราะว่าเนื่องจากว่าอย่างเช่นถ้าเป็นไพ่ของความรักจะมี โสด แต่งงานหรือ แบบเป็นแฟนกันนะครับมี3สถานะเนาะเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับโอเคอันนี้สับให้เห็นแล้วนะแต่ผมสับมาก่อนหน้านี้แหละนะครับโอเคเดี๋ยวจะทำเรื่องของการงานกันก่อนเลยนะครับ โอ้โห ดูดิไพ่พระราหูเกิดขึ้น2ใบเลยนะครับโอเคทีนี้ เรามาดูเรื่องการงานของคนราศีพิจิกเป็นไงบ้างเดือนนี้แปลกนะผมทำอีกช่องหนึ่งก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่นะครับ ทีนี้อาทิตย์กับราหูนะครับใบแรก ใบที่2คือราหูกับมฤตยูนะครับ ใบที่3นะครับคือดาวพุธโอเคมีดาวที่ดีมาช่วยแล้วนะครับโอเคทีนี้เรามาดูกันก่อนใบแรก ใบแรกเนี่ยต้องให้ระวังให้มากเรื่องของการงานอาทิตย์คือชื่อเสียงดาวราหูคือความ ยึดติดยึดมั่นหรือเขาเรียกว่าเป็นลักษณะของการที่เป็น เขาเรียกว่าเบื้องหลังคำว่าเบื้องหลังในที่หมายความว่าทางร้ายนะครับอาทิตย์คือชื่อเสียงราหูคือตัวเบียนบ่อนนะครับเพราะดาวราหูเนี่ยเปรียบเสมือนเพียมอดแมลงนะครับเพลียมอดแมลงกัดกินนะครับชื่อเสียงของเราก็แปลว่าเราระวังเรื่องของการใส่ร้ายใส่ความนะครับในเรื่องของการงานนะครับประมาณนี้ก็ระมัดระวังเรื่องของความที่แบบว่าเกิด เขาเรียกว่าอะไรการกระทำที่ผิดพลาดหรือการกระทำที่คึกคะนองในเดือนนี้เท่านั้นนะครับ ให้ระมัดระวัง ธันวาคมนะครับผมลืมบอกไปนะครับธันวาคมนะครับเป็นเดือนสุดท้ายของปีทีนี้ ด้วยการที่เราอาจจะแบบว่าใช้ อำนาจมากเกินไปนะครับทำให้บางคนอาจจะรู้สึกหมั่นไส้ ก็ ดัดเส้นมันซะเลยอย่างเงี้ยครับกลายเป็นว่า ปัญหาจะเกิดขึ้นได้จากการที่เราเนี่ย ทำเขาเรียกว่า โอ้อวดมากเกินไปอะไรประมาณนี้ครับโอ้อวดมากเกินไปทำให้เขาหมั่นไส้และสุดท้ายเขาก็นี่ไง สุริยคราสนะครับไพ่ใบนี้ก็หมายถึงดาวราหูอมอาทิตย์นะครับก็หมายถึงว่า นี่ครับ ราหูคือยักษ์ใช่ไหมครับอาทิตย์ก็คือโดนอมแล้วเห็นหรือยังก็กลายเป็นว่าเป็นสุริยคราสนั่นเองนะครับเกิดขึ้นในดวงชะตาไม่ดีนะเพราะมันจะหมายถึงชื่อเสียงเราอยากจะหม่นหมองนะครับต่อไปไพ่ใบที่2นะครับก็คือดาว ราหูกับมฤตยูโดนดาวราหู2ใบเลยครับเรื่องของการงานดาวราหูเนี่ยหมายถึงความผิดพลาดได้ด้วยนะครับต้องระวังเพราะความลุ่มหลงไปในทางเขาเรียกว่าผิดทางนะครับทีนี้ดาวราหูเนี่ยคือยักษ์ดาวมฤตยูคือวงกลมวงเนี่ยมันหมายถึงความมืดมนมันหมายถึงความลึกลับหมายถึงอะไรที่เราคาดไม่ถึงครับดาวมฤตยูหมายถึงการเนี่ยตอนนี้ดาวมฤตยูกำลังจะย้ายแล้ววันที่1ธันวาคมใช่ไหมครับในทางโหราศาสตร์ไทยเนี่ยก็นี่ไงธันวาคมพอดีเลยเจอไพ่ดาวราหูเนี่ย เขาเรียกมฤตยูเนาะมฤตยูเนี่ยเจอเลยเห็นไหมครับตรงกับในความเป็นจริงพอดี ที่มันจะกระทบเรื่องของ เข้าเรือน พฤษภใช่ไหมครับขอโทษถอยไปในราศีเมษเรือนลาภ ใช่ไหมพิจิกไม่ใช่ลาภขออภัย อ๋ออรินะครับเพราะว่าเป็นเรือนเดียวกับตัวเองใช่ไหมครับได้จำได้ละนะครับก็คือ ตนุอรินั่นเองนะครับมันหมายความว่าตัวเราเนี่ย จะมีการ เขาเรียกว่าปัญหาจะเกิดขึ้นโดยไม่คาดฝัน ประมาณนี้ ดาวราหูก็จะหมายถึง การที่ยึดติดยึดมั่นเกินไปเกิดปัญหาได้โดยไม่รู้ตัวอย่างเช่น เราเป็นคนที่แบบ ยึดมั่นถือมั่นในเรื่องของทุกสิ่งทุกอย่างพอเวลาคนอื่นเขาพูดอะไรมาจะไม่เชื่อจะไม่ฟังดาวราหู มันสุดโต่งนะครับมันหมายความว่าถ้าเราได้ยึดติดกับเรื่องใดแล้วเราจะไม่ปล่อยวางเรื่องนั้นทำให้เราเนี่ย อาจจะเจอผลลัพธ์ที่ไม่คาดฝันได้ประมาณนี้ดังนั้นเนี่ยพยายามแบ่ง แบ่งความรู้สึกออกบ้างหมายความว่าให้พยายามลดทิฐิของตัวเองลงนะครับพยายามฟังคนอื่นบ้างอันไหนที่มันโอเคก็ทำตามซะอันไหนไม่ดีก็ ไม่เป็นไรก็ทำตามตัวเองไปนะครับคือหมายความว่าให้ balance ให้ได้ว่า จุดไหนดีจุดไหนเสียนะครับจุดไหนดีก็ทำไปจุดไหนไม่ดีก็ อย่าไปทำมันนะครับสุดท้ายมันก็จะแก้ได้เองนะครับประมาณนี้วิธีการแก้ดาวราหูมันไม่ยากก็คือการ ลดทิฐิลงแล้ว ลองมองอีกแง่มุมดูนะครับเผื่อมันจะเป็นสิ่งที่ดีแล้วทำให้เราเนี่ยอยู่รอดปลอดภัยได้แก้ไขสถานการณ์ต่างๆนั้นไปได้นั่นเองนะครับต่อไปสุดท้ายนี่ตัวช่วยนะครับการงานเนี่ยมีสติครับสติมาปัญญาเกิดพอปัญญาเกิดทุกอย่างก็แก้ไขได้หมดเลยแก้ได้ด้วยคำพูด ขอร้องอ้อนวอนนะครับผู้ เขาเรียกว่า ผู้ช่วยเหลือเรานะครับอย่างผู้ใหญ่อย่างเงี้ยครับอะไรประมาณนี้แล้วพุธเนี่ย มันจะเป็นตัวแก้ดาวราหูหมายถึงระมัดระวังเรื่องของการโดนหลอกนะครับแล้วก็ คือโดนหลอกหมายความว่าใครทำธุรกิจหมายถึงจะโดนหลอกแต่ใครทำงานประจำไม่โดนหลอกหรอกครับ ประมาณนี้ดังนั้นเนี่ยเป็นตัวแก้นะครับโอเครอดอยู่นะครับสำหรับคนพิจิกยินดีด้วยนะครับหมายถึงว่าใช้สติใช้ปัญญา ทุกอย่างก็จะแก้ไขไปสู่ในทางที่ดีขึ้นได้นั่นเองนะครับในเรื่องของการงานเนาะต่อไปไปเรื่องของการเงินบ้างนะครับ โอ้การเงิน ทำไม โอเคใบแรกนะครับ3ดวงเลยอาทิตย์พฤหัสราหูนะครับ ต่อไป ใบที่2ดาวจันทร์ครับ ใบที่3นะครับศุกร์กับเสาร์ โอเคเรามาเริ่มต้นกันที่การเงิน อันดับแรกแต่ดีแล้วที่โดนการเงินไม่โดนความรักนะครับแต่จำไว้ว่ามันแค่1เดือนนะครับธันวาคมเท่านั้นเนาะ พอมกราคมปีหน้าก็ค่อยว่ากันใหม่ ทีนี้อาทิตย์พฤหัสราหูนะครับอาทิตย์ก็คือนี่ พฤหัสก็คือโบราณสถานคือธาตุดินนะครับทางทักษะก็หมายถึง วิหารต่างๆและเป็นเรื่องของทางธรรม ส่วนดาวราหูก็คือยักษ์กำลังเป่าลม ราหูธาตุลมนะครับก็จะเป่าลมเข้าไปทำให้เกิดการปั่นป่วนนะครับนี่มีสีดำๆเทาๆเนี่ยนะครับเหมือนคล้ายๆกับเพลิงไหม้เนี่ยนะครับแล้วก็มีอาทิตย์ที่ส่องแสงอยู่หมายความว่าอาทิตย์พฤหัสเป็นคู่มิตรกันเป็นคู่ครูกัน หมายความว่ามีความรู้การศึกษาดีมีผู้ใหญ่อุปถัมภ์ดีแต่อยู่ดีๆไม่ว่าดี มีดาวราหูเป็นตัวเจ้าการทำให้เกิด ปัญหาปั่นป่วนขึ้น อาทิตย์ราหูเมื่อกี้เจอแล้วใช่ไหมครับไพ่อาทิตย์ราหูคือไพ่นี้ เจอการงานแล้วยังมาเจอการเงินอีกนะครับก็ไม่แปลกเพราะงานคือเงินได้จากงานงานทำให้เกิดเงินก็นี่ไงเกี่ยวพันกันเห็นหรือยังครับนี่คือความสอดคล้องของไพ่ที่จับได้นะครับทีนี้ นี้ครับผู้อุปถัมภ์เนี่ยดาวพฤหัสกับราหูช่วยแค่ครึ่งเดียวนะครับเอาเป็นว่ายังไงก็ยังช่วยอยู่ก็ถือว่ายังดีไม่ถือว่าเสียมากนะครับก็ยังไงยังต้องช่วยอยู่แต่ต้องเกิดปัญหาก่อนแน่นอนนะครับเพราะอาทิตย์ราหูเมื่อกี้ ที่เล่าให้ฟังแล้วเนี่ยมันจะมีไพ่ อาทิตย์กับราหูนะครับเป็นสุริยคราสก็หมายถึงเกิดเรื่องนี่ไง ราหูกำลังเป่าลมเข้าไปแต่พฤหัสจะมาช่วยหมายถึงการบริหารการจัดการและหมายถึงผู้ใหญ่ด้วยนะครับดาวพฤหัสบดีเนี่ยก็หมายความว่าเดี๋ยวผู้ใหญ่จะช่วยนะครับเมื่อเกิดปัญหาดาวจันทร์ อารมณ์อร่อยกันเห็นหรือยังครับ อารมณ์อร่อยกันมีการบริหารการจัดการที่ดีคือดาวจันทร์หมายถึงการมีระเบียบวินัยหมายความว่าเราต้องทำอะไรอยู่ในกรอบในเกณฑ์ทำอะไรด้วยความที่ไม่ ดึงดันนะครับทำอะไรที่ควรจะเขาเรียกว่า soft ลงมาหน่อยดาวจันทร์คือดาวแห่งความนุ่มนวล soft นะครับถ้า soft แล้วดีนะครับหมายความว่าพยายามปรับจิตใจด้วยนะเพราะว่ามันเกิดเรื่องไง ถ้าเกิดเรื่องปุ๊บอย่าเพิ่งกระวนกระวายโมโหวุ่นวายนะครับพยายาม ลดทิฐิลด ปัญหาทุกอย่างลงด้วยความที่มองโลกในแง่ดีบ้างนะครับมีการจัดระเบียบจัดการที่ดีแล้วทุกอย่างก็จะดีแต่ ไพ่ใบนี้กำลังบอกว่า ศุกร์กับเสาร์เป็นเส้นศัตรูหมายถึงความ ศุกร์คือโภคสมบัติส่วนดาวเสาร์คือต้นไม้ต้นใหญ่ล้มทับนะครับหมายความว่าจะต้องสูญเสีย ข้าวของเงินทองนะครับนี่ไง เห็นไหมครับพอมันเกิดเรื่องปุ๊บมันก็จะมี การสูญเสียการเงินไปนะครับแต่ไม่เป็นไรเสียไปแต่สุดท้ายก็แก้ได้นะครับด้วยอำนาจของดาวจันทร์ใบนี้ครับ ก็หมายถึงว่า คือควรที่จะโอนอ่อนผ่อนตามไปตามสถานการณ์และการเงินเราจะดีขึ้นนะครับหรือได้รับความเมตตาจากผู้ใหญ่ทำให้เราเนี่ยได้นะครับเพราะนี่ไงใบนี้ก็คือว่าคู่กัน นะครับใบนี้จะเป็นตัวคู่ทั้งสองใบเลยก็คือคู่ร้ายและคู่ดีอันนี้คือคู่ร้ายใช่ไหมครับที่แบบว่ามีการสูญเสียทรัพย์สินเงินทองแต่คู่นี้ อาทิตย์พฤหัสก็หมายถึงการช่วยเหลืออุปถัมภ์ ที่มีความเมตตาอ่อนโยนอ่อนหวานนะครับช่วยเหลือเราได้โอเคก็มีตัวช่วยอยู่ดังนั้นเนี่ย ก็พยายามขอความช่วยเหลือจากผู้อื่นนะครับไม่ใช่ว่าพอมีปัญหาก็หยิ่งยโสอยู่กับตัวนะครับมันก็ไม่ช่วยอะไรได้นะครับประมาณนี้ แปลกประหลาดทำไมเจอแต่ดาวเสาร์กับดาวราหูเนี่ยนะครับคือซึ่งมันเป็นไพ่ถ้าเป็นไพ่หมายถึงบังคับดีไม่ดีร้ายไม่ร้ายบอกเลยนะครับก็คือพูดง่ายว่าเราไม่อวยนะผมจะไม่อวยแต่พยายามหาทางแก้ให้ได้มากที่สุดพยายามพูดจุดดีให้มากที่สุดเท่าที่จะเห็นนะครับ ดาวเสาร์กับดาวราหูไม่ดีนะครับเพราะเป็นดาวบาปเคราะห์เพราะในไพ่โหราเนี่ยจะแบ่งเลยครับมีดาวสุภเคราะห์บาปเคราะห์นะครับไพ่สุภเคราะห์ก็คือจันทร์พุธศุกร์พฤหัสนะครับแต่ดาวอภัยกฤษก็คือดาวอาทิตย์กับดาวเกตนะครับส่วน เสียก็คือดาวอังคารดาวเสาร์ดาวราหูดาวมฤตยูนะครับประมาณนี้ก็คือดี4เสีย4นะครับแล้วก็มีอภัยกิจอยู่2นะครับก็คืออาทิตย์กับดาวเกตนั่นเองโอเคเรามาดูเรื่องของความรักบ้างนะครับความรักของเราเกิดอะไรขึ้นนะครับ อาทิตย์กับเสาร์ อาทิตย์คือจักรสีแดงนี้เสาร์คือต้นไม้ใหญ่มันหมายถึงว่า ความรักของเราก็ผ่านมาเนิ่นนานแล้วนะครับแต่มันเกิดความร้อนอกร้อนใจขึ้นในช่วงเดือนนี้ครับ หมายความว่าอะไรหมายความว่า มันอาจจะมีอะไรบางอย่างที่ทำจุดชนวนให้เราเนี่ยจะต้องมีความเครียดความกดดันนะครับอาทิตย์กับเสาร์เนี่ยมันต้องมีเรื่องสักอย่างหนึ่งถ้าเจอกันมันหมายถึงความร้อนอกร้อนใจ ที่เกิดขึ้นจากปัญหาต่างๆนั่นเองนะครับ ทีนี้ด้วยการที่เกิดจันทร์กับราหูคืออะไรครับ ถ้าเป็นผู้หญิงเสียผู้ชายถือว่าเกี่ยวกับเรื่องของ คือไม่ค่อยเสียมากแต่หมายความว่าผู้ชายเนี่ยอย่างเช่น แต่จะเหมารวมไม่ได้ว่าผู้ชายจะมีกิ๊กมากกว่าผู้หญิงแต่หมายความว่า จันทร์จะโดนเพศหญิงมาก่อนเพราะดาวจันทร์คือหญิงอาทิตย์คือชายนะครับแต่เดี๋ยวมันจะไม่โผล่มาใบนี้นะครับคือ พูดยากเหมือนกันนะว่าทำไมถึงไพ่ออกมาไม่ค่อยจะดีเลยอาจจะเป็นเพราะว่าช่วงนี้ดาวมฤตยูกำลังจะเดินหน้านะขอโทษครับถอยหลังจากราศีพฤษภเข้าสู่ราศีเมษก็ได้นะครับแล้วอยู่ในเรือนอริดังนั้นมันก็เกิดแต่ไพ่ที่มันลายๆทั้งนั้นเลยนะครับแต่ไม่เป็นไรเดือนหน้าอาจจะดีขึ้นนะครับโอเคทีนี้ไพ่จันทร์ราหูหมายถึงจันทร์หมายถึงผู้หญิงก็คือดอกบัวนะครับและเป็นดวงจันทร์สีเหลืองๆส่วนราหูคือยักษ์หมายความว่า จันทคาตเพิ่งเกิดมาช่วงลอยกระทงนั่นเองนะครับก็หมายความว่า ระวังเรื่องของชู้สาวนะครับสำหรับเพศหญิงจะเจอชู้สาวคำว่าชู้สาวในที่นี้หมายความว่า ตัวเราจะโดนคู่ครับที่นอกใจได้แต่ก็ไม่ใช่ว่าทุกคนหรือจะเป็นอะไรในแนวนั้นคือหมายความว่า คือเราต้องดูดวงส่วนตัวนะครับแต่อันนี้มันเป็นแค่ดวงภาพรวมหมายถึงว่า คนราศีพิจิกและลัคนาพิจิกมีอยู่บนโลกใบนี้ตั้ง10ล้านกว่าคนอย่างเงี้ยครับดังนั้น10ล้านร้อยล้านคนเนี่ยถามว่ามันจะเจอเราไหมมันก็ยากใช่ไหมครับที่จะเจอเราแต่มันหมายความว่าต้องดูดวงส่วนตัวจะได้รู้ว่าเป็นคุณแน่นอนนะจะต้องกระแสสัมพันธ์แบบคุณต้องตั้งจิตอธิษฐานแล้วส่งมาที่ใบ ส่งมาที่ไพ่แล้วผมก็จับมันก็จะได้ตามนั้นถูกไหมครับหมายถึงว่าเรามีการ connection กันแต่นี้เป็นลักษณะของการทายภาพรวมเท่านั้นนะครับก็ไม่ได้แปลว่าทุกคนจะต้องเจอปัญหานี้นะครับและจันทร์ราหูยังหมายถึงหนี้สินได้ด้วยนะครับ ก็หมายความว่าระวังจะเป็น กู้หนี้ยืมสิน เรื่องของแต่มันเกี่ยวกับเรื่องของความรักแปลว่าจะมาเกี่ยวข้องกับ ความรักก็หมายถึงจะไปยืมหนี้ยืมสินมาเพื่อช่วยเหลือคู่ก็ได้ครับ ประมาณนี้นะทีนี้โอเคจุดสุดท้ายนะครับเรื่องของคู่อาทิตย์กับจันทร์อาทิตย์กับจันทร์มีทั้งข้อดีและข้อเสียอาทิตย์กับจันทร์เนี่ยมีแสงทั้งคู่หมายถึงว่าโลกใบนี้ ตอนกลางวันเจอแสงอาทิตย์กลางคืนเจอแสงจันทร์หมายถึงว่าเขาเป็นจุดนำทางหรือแสงสว่างให้เราอาทิตย์คือแสงสว่างให้ในชีวิตเราส่วนดาวจันทร์คือเหมือนคล้ายๆกับไฟสองทางแต่ก็ไม่ใช่คือเดือนมืดนะครับหรือจุดที่จะเกิดอมาวสีแล้วในวันนั้นน่ะอันนี้คือจะดับนะครับโอเคทีนี้อาทิตย์กับจันทร์เนี่ยอยู่ด้วยกันเมื่อไหร่นะขออภัยครับหมายถึงจันทร์ดับนะครับ ผู้ชายไม่เสียอีกแล้วแต่ผู้หญิงเสียหมายความว่าให้ระมัดระวังเรื่องของการละหองระแหงกันดาวอาทิตย์กับดาวจันทร์เนี่ยหมายถึงไวไฟนะครับการไวไฟที่เกี่ยวกับเรื่องของคู่เพราะเปิดได้ของความรักก็แปลว่าระมัดระวังจะเกิด ได้เสียกันโดยไม่ได้ตกแต่งหรืออาจจะแบบไม่ได้เป็น คือหมายถึงว่าแค่ สถานการณ์พาไป one night stand อะไรประมาณนี้ครับจะเกิดขึ้นได้และยังหมายถึงถ้าเป็นครอบครัวกันแล้วจะหมายถึงการละหองระแหงกันการใช้อำนาจซึ่งกันและกันใส่กันเต็มที่นะครับผู้หญิงก็บอกว่าฉันเป็น เพศที่อ่อนแอนะเธอต้องยอมฉันแต่ผู้ชายก็บอกว่าฉันจะยอมเธอได้ไงฉันเป็นช้างเท้าหน้าอย่างเงี้ยครับก็กลายเป็นว่าเกิดปัญหาและเกิดเรื่องการเงินได้ด้วยนะครับหมายถึงแยกกระเป๋ากันใช้วิธีการแก้ในเดือนนี้ ก็ต้องทำใจนะครับว่าไพ่มันออกมาทางร้ายๆหน่อยแต่ว่า อย่างอื่นมีจุดดีแต่เรื่องของ ความรักเนี่ยหมายถึงแยกกันอยู่แล้วสุดท้ายจะดีขึ้นวิธีการแก้คือต้องหักดิบคือการแยกกันอยู่ถ้าไม่งั้นเนี่ยปัญหาจะเกิดขึ้นแน่นอนนะครับประมาณนี้เกิดขึ้นเรื่องเครียดเกิดขึ้นนะครับสามารถติดตามคำพยากรณ์ได้ในคลิปหน้าอย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้จะไม่พลาดคำพยากรณ์ในครั้งถัดไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ